รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องวัน Rabbit Studio Hitachi เครื่องปรับอากาศ Hitachi Scene Camera Air Sleep เย็นตรงจุด หลับสบายยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในรายการ Sup'Tar Society ค่ะ ถ้าพูดถึงของสะสมค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้หญิงเนี่ยคงจะเป็นตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนผู้ชายคงจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่ารถยนต์ค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ซุปตาของเรามาแปลกมากๆค่ะ เขาชอบต่อโมเดล anatomy ค่ะ หรือเกี่ยวกับกายวิภาคมนุษย์นั่นเองนะคะ ต้องไปถามสักนิดนึงแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงชอบคะเนี่ย
ของผมช่วงนี้จะ คลั่งไคล้การต่อโมเดลเป็นพิเศษ ก็จะเป็นพวกโมเดลที่เป็น anatomy ครับ เหมือนที่เราเรียนในคลาสวิทยาศาสตร์อะ มันจะมีเป็นแบบ โมเดลรูปร่างของร่างกายคน โมเดลหัวใจ โมเดลสมอง หรือว่าโมเดลเครื่องในสัตว์นะครับ ประโยชน์ที่ได้จริงๆก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราจะได้รู้ว่า ในร่างกายเราอะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีเส้นเลือดกี่เส้น มีมีอะไรอยู่ในตัวเราบ้าง เรารู้ว่าต่อมพิทูอิทารีทำงานยังไงอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็เป็นประโยชน์ที่เอาไว้โม้กับเพื่อนได้ครับ
เอาละค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจของคุณให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าค่ะ วีจะพาไปดูโมเดลแบบ anatomy กันค่ะ
ตรวจจับภาพ ตรวจจับอุณหภูมิ อีกขั้นนวัตกรรมความเย็นกล้องคู่อัจฉริยะ Hitachi Scene Camera ด้วยเทคโนโลยีตรวจจับกิจกรรมตำแหน่งและอุณหภูมิของคน เพื่อกระจายลมเย็นตรงจุดและเหมาะสม เงียบ ปรับความเย็นอัตโนมัติ หลับสบายด้วย Air Sleep Sensor เครื่องปรับอากาศ Hitachi Scene Camera เย็นตรงจุดหลับสบายยิ่งขึ้น
Hitachi.
และตอนนี้นะคะวิก็อยู่ที่ร้าน Science City ค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ พี่ณรงค์นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ณรงค์คะขอถามหน่อยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นแต่โมเดลรถ โมเดลตุ๊กตานะคะ ไม่เคยเห็น
ครับ
โมเดล anatomy แบบนี้เลยคืออะไรคะ
ครับ Anatomy ก็คือกายวิภาคศาสตร์นะฮะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับระบบของร่างกายภายในอวัยวะภายในนะครับ
ค่ะ
กระดูก ระบบประสาท ระบบต่างๆของร่างกาย
แล้ว ค่ะ แล้วก็นำมาผลิตเป็นโมเดลให้ได้ศึกษาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ความสมจริงของโมเดลเนี่ยค่ะ
อ่า
มันสมจริงขนาดไหนคะ
โมเดลพวกนี้ต้องทำจากสัดส่วนที่เป็นจริงของร่างกายมนุษย์นะฮะ
ค่ะ
ย่อขนาดมาเป็นแล้วแต่ความเหมาะสมในการใช้งาน
ส่วนใหญ่เป็นใช้อะไรทำคะวัสดุ
อย่างชุดนี้
ค่ะ
ที่ใสๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น เอ บี เอส ซึ่งเป็นวัสดุทางด้านพลาสติกที่มีความทนทานที่สุดนะฮะ
อืม ประโยชน์ที่เราได้จากการต่อโมเดลแบบนี้คืออะไรคะ
ครับได้สัมผัสเรียนรู้จากการมองเห็นนะฮะ
อืม
แล้วก็ประกอบเราก็จะจำตำแหน่งต่างๆของ
ค่ะ
ร่างกายได้ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนนะฮะเกิดความชำนาญโดยไม่ต้องท่องท่องจำ
ค่ะ อื
นะฮะ
มมันเป็นการง่ายต่อการเรียนรู้สำหรับเด็กด้วยแล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มศึกษานะคะส่วนตอนนี้นะคะขอบคุณพี่ณรงค์มากๆที่
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ให้ความรู้นะคะในเรื่องของส่วนโมเดล anatomy นะคะแต่ตอนนี้วี่ขอตัวไปเดินเล่น
ครับ
สาวๆ หลายคนคงคุ้นเคยดีกับรังสี ยู วี ในแสงแดด ที่มักจะทำร้ายผิวสวยๆ ให้หมองคล้ำอยู่เสมอ แน่นอนล่ะครับว่าสาวๆ ก็ต้องหาวิธีป้องกันผิวหน้าและผิวกายจากแสงแดด ทั้งการกางร่มกันแดดเมื่อออกจากบ้าน หรือทาครีมกันแดดที่สามารถป้องกันแสง ยู วี มาใช้ แต่ใครจะคิดว่าเจ้ารังสี ยู วี ตัวเดียวกันนี้จะมีแต่ข้อเสีย เพราะจริงๆ แล้วข้อดีของแสง ยู วี ก็มีเหมือนกันนะครับ เครื่องปรับอากาศฮิตาชิจึงคิดค้นเทคโนโลยีที่เรียกว่า ยู วี Fresh โดยการนำหลอด แอล อี ดี มาใส่ไว้ในเครื่องปรับอากาศ โดยจะส่งรังสี ยู วี คลื่นสั้นตัวเดียวกันกับในแสงแดด ไปยังแผ่นกรองอากาศนาโนไทเทเนียม ที่เคลือบด้วยสารสกัดจากวาซาบิ เมื่อทำงานร่วมกันจะยิ่งช่วยกำจัดแบคทีเรียและเชื้อราในอากาศได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนี้เอง คุณจึงมั่นใจได้ในอากาศสะอาดจากเครื่องปรับอากาศฮิตาชิครับ ขอขอบคุณเครื่องปรับอากาศฮิตาชิ ซีนคาเมราแอร์สลีป เย็นตรงจุด หลับสบายยิ่งขึ้น